สวัสดีครับวันนี้ก็ผมWutJCครับวันนี้พาเพื่อนมาดูโซนทุเรียนใหญ่นะสวนนี้ที่เขาเคยได้อยู่ประมาณ300ตันนะฮะเนี่ยทุเรียนประมาณ30 ปี ต้นหนึ่งก็หลายร้อยลูกนี่ครับ นี่ฮะก็พามาชมฮะ อันนี้พื้นที่เขา เป็น200 กว่าไร่มั้งอันนี้200-300 ไร่ประมาณนั้นนะฮะ ได้ทุเรียนอยู่ประมาณ300 ตันเนี่ยแปลงนี้ครับ ใหญ่มากฮะเป็นแปลงปาล์มเก่านี่ฮะแล้วก็ ต้นเก่าเป็นทุเรียนเก่าแต่ทีนี้ต้นมันจะใหญ่จะสูง แล้วการดูแลของเขาคือการจัดการสวนดีมากเป็นโรคเหมือนกันแต่เป็นโรคน้อยมากฮะอย่างนี้ไม่ค่อยเป็นโรคเลยฮะดูว่าโอ้โห เนี่ย เพื่อน ปลูกทุเรียนเนี่ย มันก็เป็นแนวทางให้ตั้งแต่ต้นเล็กต้นใหญ่นะในช่องผมแล้วก็พาเพื่อนมาดูมีหลากหลาย แต่ถ้าเราประสบความสำเร็จเนี่ยต้องต้นขนาดนี้แล้วยังอยู่เนี่ยอย่างนี้คือประสบความสำเร็จเลยฮะ แต่ว่าเรามันเป็นแบบรุ่นเก่ารุ่นสมัยโบราณเนาะมันก็จะใหญ่หน่อย การตัดแต่งกิ่งเนี่ยเขาก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ตรงนั้นแต่ถ้าเรามาบูรณาการแบบรุ่นใหม่แล้วก็มาปลูกแบบเล็กๆหน่อยแล้วเรามาตัดแต่งกิ่งแต่ต้นอย่างเงี้ยมีกำลังเยอะนี่ฮะ เนื้อก็จะอร่อยด้วยฮะดูโซนของเขาทั้งโซนเลย ใหญ่มากฮะสวนนี้ต้นใหญ่มากแล้วก็มีทุเรียนใหม่ที่เขาปลูกด้วย นี่ครับ พาเพื่อนมาชมจะได้เป็นแนวทางเป็นกำลังใจสำหรับสวนที่ รุ่นเก่าๆก็ยังมีอยู่นี่ฮะเขาก็ยังยืนอยู่ได้ ระยะที่ปลูกก็ไม่ได้ เหมือนกับว่าไม่ได้ใกล้มากเดี๋ยวผมลองนับก้าวเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ย ประมาณ9 เมตร9 เมตรคูณ9 เมตรหรือ9 เมตรคูณ10ก็ได้ประมาณนี้ฮะ แต่ดูสภาพแล้วใหญ่เนี่ยถือว่าโอเคเลยนี่ครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมเป็นแนวทางนี่ครับนี่ ใหญ่มากสวยมากนี่ฮะ ก็ถือว่าโอเคเลย นี่ครับ จะมีแบบ3ขา3ขา4ขาด้วย ผมพาไปดูนะที่เขาเหมือนกับว่ามันเนื้อมันเสียนะเขาทำ3ขาอยู่ โอ้เดี๋ยวพาไปดูทุเรียน3ขาไซส์ใหญ่รุ่นเก่านะ มันจะเป็นสภาพไหนนี่ครับ ดูนะ3ขาจะมีแบบต้น3ขาอยู่ เห็นไหมฮะต้นจะใหญ่เลย โครงสร้างใหญ่มากเลยส่วนนี้ เนี่ย มีต้น3ขากับต้น2ขานี่ฮะ ที่เขาทำไว้ นี่ มันจะเป็นแบบใหญ่มากเลย นี่ฮะทุเรียน3ขา นี่ฮะ มาดูหูใหญ่มากครับ โหอันนี้ก็เป็นผมไม่ใช่2ขามีต้นเดียวที่ก็ทำ3ขา นี่ฮะ นี่ฮะ สวยอยู่ครับโครงสร้างใหญ่มาก วันนี้ก็พาเพื่อนมาอันนี้พามาชมนะฮะไม่ได้อันนี้ไม่ได้บอกขายอันนี้แปลงนี้พามาชมพามาชมแปลงใหญ่ๆแบบนี้บ้างแล้วก็ต้นใหญ่ๆอย่างนี้บ้างแล้วก็ผลผลิตของเขาเนี่ยได้ต่อปีเนี่ย300ตันแปลงนี้ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนี่ครับ ประมาณนี้ครับไงก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆครับนี่ฮะดูระบบรากเขารากทุเรียนจะรากลอย นิดนึงให้ดูระบบรากทุเรียนหน่อย นี่ฮะรากจะลอยนุ่มเลยต้นใหญ่นี่รากสานกันแน่นมากคือหว่านปุ๋ยตรงไหนเนี่ยเขาได้กินหมดอะเพราะรากเข้าไปทั่วถึงกันหมดเลย ดูฮะ สุดยอดเลย นี่ฮะก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ